เอ็นดูไม่ไหว น้องเกลลูกสาวชมพู่อารยา นั่งฟอนโร คาราบาว เต้นแรงมาก เรียกได้ว่ามี เอฟ ซี หลงรักทั่วบ้านทั่วเมืองตั้งแต่แรกเกิดเลยล่ะค่ะสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตเรามักจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของลูกๆบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์อยู่บ่อยครั้งเลยล่ะค่ะ เพราะว่าติดตามคุณแม่ชมพู่อารยาเนี่ยไปทำงานที่โพลิพัทจัดให้ เราก็จะได้เห็นโมเมนต์การนั่งรอเฝ้ารอคุณแม่ของทั้งพี่สายฟ้าพี่พายุและก็น้องเกล ล่าสุดทางด้านโพธิพัฒน์จัดให้นั้นก็ได้มีการแชร์คลิปน่ารักน่ารักของน้องเกลออกมาให้ทุกๆคนได้เห็นกันค่ะ โดยในคลิปเนี่ยน้องเกลเนี่ยแดนกระจายกับเพลงของคาราบาวเลยค่ะ โดยทางด้านโพธิพัฒน์จัดให้นั้นได้โพสต์คลิปพร้อมทั้งแคปชั่นระบุว่า front row คาราบาว อย่างเอาอ่ะเจ๊ เรียกได้ว่าเต้นสุดฤทธิ์เลยล่ะค่ะน้องเกล พี่ๆแฟนคลับพี่ๆ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นไม่ว่าจะเป็นหนุ่มบ่าวเจอสาวปานแล้วไม่เสียแรงที่ป้าเจี๊ยบนั้นเปิดเพลงปานให้ฟังตอนบ่าย สายเพื่อชีวิตก็ไม่บอกนะเกล คิดว่าเกลสายแฟวมาตลอดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ชอบตอนสุดท้ายน้องเอ็นดู เกลคือสาวบอยๆมากลูกเอ็นดูไม่ไหวแล้ว โอ้ยน่ารักเป็นต้น เรียกได้ว่านับวันยิ่งฉายแววความน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ